การที่เราจะมีสุขภาพดีอย่างสูงสุดนะคะ เราต้องเข้าใจหลักการระบายพิษค่ะ ระบายพิษหายโรค หลักการระบายพิษเนี่ยมันช่วยทำให้บำบัดร่างกายไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรมาก็ตามนะ เราสังเกตนะคะว่าวิธีการที่จะทำให้โรคของเราเนี่ยบรรเทาเบาบางเนี่ยเราจะต้องมาทำวิธีการระบายพิษ ซึ่งตามหลักขององค์รวมก็คือการพยายามทำให้ร่างกายมีการขับถ่าย หรือว่ามีการระบายของเก่าออกไป ซึ่งคนที่ไม่สามารถขับถ่ายได้ทุกวันหรือถ่ายวันละแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะถือว่าเป็นโรคท้องผูกนะคะ หากเป็นไปได้เนี่ยเพื่อนๆควรที่จะขับถ่ายให้ได้อย่างน้อยสองครั้ง ซึ่งการกินอาหารในกลุ่มของที่มี กากใยเยอะๆเนี่ยก็ช่วยได้ทำให้เรามีการระบายพิษที่ดีขึ้น นอกจากการระบายพิษด้วยการ ขับถ่ายแล้ว อีกหลักการหนึ่งก็คือการให้เหงื่อออก การที่เหงื่อออกเนี่ยมีผลดียังไง เหงื่อออกจะช่วยทำให้ระบบการระบายความร้อนของร่างกายเนี่ยทำงานอย่างเป็นปกติค่ะ คนที่นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์นะ แล้วก็ไม่ยอมให้เหงื่อออกเลย พวกนี้จะมีภาวะที่เสี่ยงต่อการเป็น heat stroke นะ heat stroke คือการที่ร่างกายไม่สามารถระบายพิษได้ด้วยตัวเองอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่เคยฝึกฝนให้ร่างกายเนี่ยมีการขับพิษออกมาเองเลย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นนะจะต้องทำไงก็ได้ให้เหงื่อออกไปออกกำลังกาย ไปไปซาวน่าไปอบไอน้ำหรือแม้แต่ว่าจะนั่งอบแสงแดดก็ได้อย่างนี้เนี่ยจะมาเดินตากแดดทุกวันนะคะ เพื่อที่จะฝึกให้ร่างกายมีเหงื่อออกได้ง่ายมากขึ้นอ่ะนอกจากเหงื่อออกแล้วนะ การระบายพิษทางรูขุมขนนะ การระบายพิษในส่วนอื่นอย่างเช่น การนวดและการกดจุดค่ะ มันไปเกี่ยวอะไรกันเพื่อนๆ การนวดและการกดจุดเนี่ยถือว่าเป็นหลักการระบายพิษเพราะอะไร เพราะมันทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวก เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เส้นสายของเราไหลเวียนเดินสะดวกเนี่ย มันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลไปตามจุดต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเรามีอาการตึงเขาเรียกว่าลมอั้น พวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวการไปนวด การไปกดจุด การไปโยคะ การไปยืดเหยียด การไปเอ็กซ์ไซส์แบบนี้ส่งผลทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนเดินสะดวก เป็นหลักการระบายพิษที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ซึ่งมันดีมากเลยนะคะ อีกหลักการหนึ่งนะคะ นอกจากการการนวด การกดจุด การยืดเหยียด การฝังเข็มก็ช่วยได้ ซึ่งฝังเข็มอาจจะต้องเสียเงินนะ แล้วก็ต้องมีหมอที่เชี่ยวชาญสักนิดนึง นอกจากการฝังเข็มแล้วนะคะ การที่เราใช้วิธีการพอกการพอก การทา การประคบ พวกนี้ก็เป็นหลักการระบายพิษอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีอาการร้อนเยอะๆ ก็จะใช้วิธีการประคบ อย่างเช่นอาจจะเอาน้ำแข็งมาประคบให้มันระบายความร้อนลักษณะแบบนี้เนาะ หรือว่าเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยมาพอกบริเวณที่เรารู้สึกรู้สึกบวม รู้สึกปวด ใช้ดินสอพองพอก อันนี้เป็นหลักการสมัยแต่โบราณโบราณมานะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก อย่างเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยใช้ดินสอพองกับมะนาวพอก อันนี้ก็เป็นหลักการระบายพิษอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเราจำเป็นต้องรู้นะ เพราะมันเป็นวิธีการง่ายๆ แล้วเราก็สามารถทำได้เอง ถ้าเราอยากจะเป็นหมอดูแลตัวเราเองเนาะ นอกจากการพอกการหยอด การหยอดหยอดที่รูจมูก การหยอดดวงตา การหยอดรูหูเพื่อนๆ อย่ามองข้ามนะคะ เพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยชอบความอบอุ่นนะ ในทุกๆวันเนี่ยถ้าเราสามารถหยอดตาด้วย อาจจะเป็นน้ำเกลือที่สะอาดสะอาดก็ได้ หรือการทำ oil pulling อันนี้ก็เป็นหลักการระบายพิษปล่อยให้แบคทีเรียอยู่ในปากของเราแล้วเกิดการที่หมักหมักหมมแบบนี้มันจะส่งผลต่อระบบโรคหัวใจของเราเหมือนกันนะคะ การการบ้วนปากการกลั้วคอด้วยเกลือดำก็ตาม หรือว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ตาม ก็จะช่วยทำให้เป็นการระบายพิษจาก ฟันของเราจากปากของเรา รวมถึงจมูกการใช้น้ำเกลือหยอดดวงตา หูลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะทำบ่อยๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการระบายพิษที่เป็นแบบองค์รวมแบบสมัยโบราณโบราณ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยทดลองทำก็ทำได้ เพราะมันช่วยระบายความร้อนให้กับร่างกายของเราด้วย อย่างวันไหนที่เนรู้สึกว่าเออตัวเราเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวเราก็ใช้วิธีการเอาน้ำสมุนไพรสกัดเย็นเนี่ยมาหยอดรูหูมันก็เย็นสบายดีนะ รวมถึงการกลั้วคอด้วยน้ำอุ่นหรือแม้แต่น้ำเกลือดำหรือว่าเกลือธรรมชาติเนี่ยก็เป็นหลักการระบายพิษอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะเพื่อนๆการระบายพิษอย่างอื่นๆที่ skill เยอะกว่านี้ก็คืออย่างเช่นการใช้สารสกัดเนาะการใช้สารสกัดเนี่ยมันจะมีกลุ่มสารสกัดที่เป็นกลุ่มระบายพิษ อย่างเช่นพวกชา ชาระบายพิษลำไส้ ชาดีท็อกตับ หรือแม้แต่การระบายพิษในระดับของ ดี เอ็น เอ การระบายพิษโดยการใช้เกลือดำลักษณะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องการระบายพิษด้วยการใช้สารสกัดสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เนะเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการระบายพิษที่เราสามารถทำได้เองเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นหมอดูแลตัวเอง และทดลองทำและเราควรที่จะต้องทำด้วย เพื่อเราจะได้พิสูจน์ด้วยเนาะว่าหลักการนี้มันมีมาแต่โบราณโบราณและและเราจะไม่ต้องไปใช้ยาเคมีค่ะ การใช้ยาเคมีเนี่ยไม่ได้แอนตี้นะ แต่ว่าเราควรจะใช้ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะยาเคมีมีผลกระทบนะ ถ้าเราใช้ในระยะยาวๆนะคะ